สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม กินข้าว เมื่อกี้กินข้าวอิ่มแล้วเมื่อกี้ กินอิ่มแล้วพอดี กำลังนึกได้ นึกได้ เดี๋ยวมาเล่ามาคุยนิดนึง มาคุยเรื่องฝรั่งนิดนึง <laughs> ไปยายไปกินข้าวบ้านหลานเนาะ การใช้ชีวิตของฝรั่งอยู่ใครอยู่มันนะเพื่อนๆเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ ยายก็เลยจะมาเล่าให้ FC ฟังนิดนึงเนาะ มันนึกได้พอดีก็จะมาเล่า แล้วกินของว่า <laughs> อะไรนะของผลไม้ตบท้ายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึง ว่าฝรั่งเขาอยู่ใครอยู่มันเขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะ <coughs> เหมือนบ้านเรานะ อะไรอะไรก็รู้กันทั้งหมู่บ้านนะอยู่หมู่บ้าน อันนี้ กรุงเทพยายก็ไม่รู้นะในกรุงเทพเป็นยังไง อันนี้ยายพูดถึงแบบว่าชาวบ้านแถวบ้านยายที่ยายอยู่นะ แล้วก็ ที่ยายเห็นเห็นที่เมืองนอกที่ยายเห็นเห็นนะที่อื่นยายก็ไม่รู้ อันนี้จะมาเล่าเฉพาะที่ยายเห็นเนาะ เขาอยู่ใครอยู่มันจริง ๆ เขาไม่สุงสิงอะไรกับใครเลยเนาะอ่ะจะพูดถึงอันนี้พูดถึงเรื่องแรกก่อนเนี่ยข้างบ้านยายเนาะพูดเรื่องแรกข้างบ้านยาย ยายกลับเมืองไทย พอมาได้ยินข่าวว่าลูกชายเขาเสียชีวิตผูกคอตายเนี่ยข้างบ้าน3-4 ปีที่แล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้หรอกเขาไม่ถามกันนะเพื่อนๆเฮ้ยทำไมอะไร ถ้าเป็นบ้านเรานะเฮ้ยทำไมถึงผูกคอตายก็คนก็ อะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ยอันนี้เขาไม่ถามกันนะไม่ถามไม่สุงสิงกันนะ ยายก็ <laughs> ไม่รู้ จริง ๆ อยากรู้แต่ก็ ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่เห็นใครพูดเราก็ไม่รู้ แล้วก็ <coughs> เนี่ย ยายวัดงานวันเกิด อันนี้ก็ นานแล้วแหละอยากรู้แต่ก็ไม่ถามแฟนยายแฟนยายก็ไม่รู้เพราะอะไร หลานสาวของแฟนนะลูกของน้องชายแต่งงาน แล้วก็แต่งงานได้15 ปีแล้วแหละเพื่อนๆไม่มีลูกไม่มีลูก เราก็ถามแฟนยาย ทำไมเขาไม่มีลูก เขาไม่มีลูก หรือว่าเขาไม่เอาถามแฟนยายแฟนยายก็ไม่รู้ <laughs> เนาะเขาไม่ได้ถามกันเนาะเขาไม่เสียมารยาทถามหรือว่ายังไงยายก็ไม่รู้นะ ไม่รู้แล้วยายถามอีกว่า แฟนยายยายรู้เลยแฟนยายมีพี่น้องแค่สองคนนะไม่มีญาติไว้ห่างๆไปอีกก็มีห่างๆไปมากนะลูกพี่ลูกน้องห่างไปมากแล้วนะ เนาะ ทีนี้ก็โอเค เวลาไปงานวันเกิด ยายก็ไม่เห็นญาติทางแฟนเขานะก็เห็นที่ข้างบ้านที่ยายถ่ายให้ดูข้างบ้านที่ว่ายายเอาลูกพรุนไปฝากนะ เอาแก้วไปฝากแก้วถ้วยกาแฟไปฝากนั่นแหละ พี่สาว หลานเขยนะ ยายก็เลยถามแฟนยาย หลานเขยนะเขามีพี่น้องแค่2 คนเหรอถามแฟนยายแฟนยายก็ไม่รู้ <laughs> เนาะ ตอนแรกยายก็ถามว่าพี่ของหลานเขยน่ะเขามีลูกกี่คน แฟนยายก็บอก น่าจะมีคนเดียวมั้งเพราะว่าที่เห็นอยู่ด้วยกันนะ เนาะ นี่แหละคือเลยจะมาเล่าให้ FC ฟังว่า มันไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนยายเนี่ยโดยยายรู้ไปถึงไหนถึงไหนแล้วมีลูกกี่คนอยู่ยังไงอะไรยังไงเนาะ นั่นแหละ แค่จะมาเล่าให้ฟัง แบบว่ามันแปลกเนาะบ้านเขา ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเหมือนกันนะเปล่านะ อร่อยอร่อยเพื่อนๆกำลังฉ่ำ เปรี้ยวหวาน จิ้มอันนี้พอดีเลย ดู ยายเสียใจอย่างแรงเลย เสียใจอะไร เห็นไหมที่ยายได้ลูกพรุนไป บอกแฟนยาย โทรไปถามเขาหน่อยสิ อันนี้กินแล้วนึกได้เล่าต่อ โทรไปถามเขาหน่อยสิ เขามีต้นผลไม้ไหมว่าเงี้ย ถ้าไม่มียายจะเก็บพวกแอปเปิลอะไรไปให้ แฟนยาย โอ้ยเขาไม่มีหรอกว่าเงี้ย เขาไม่มีหรอก เขาว่าเงี้ยไม่ยอมโทรไป ยายก็เลย ถือโอกาสว่า เก็บแค่พรุนไปมาเก็บแค่พรุนไปฝากหลานเขยกับพี่สาวเขา อย่างละกล่องคิดว่าถ้าเกิดเขามีแล้วก็ ถือโอกาสให้น้องชายแฟนยายไปอะไรเงี้ยให้คนที่มางานไปอะไรเงี้ยถือโอกาสว่างั้นนะแบบ50-50นะเพื่อนๆไม่ใช่แบบเหมือนยายเนี่ยยายมีผลไม้เยอะแยะแล้วคนอื่นเข้ามาแล้วเขาเอาพวกแอปเปิลเอาอะไรมาให้ยายมันก็ยังไงใช่ไหมเพื่อนๆยายก็กลัวเขามีแล้วไงยายก็เลยแบบ50-50เอาไปให้แบบลังเลนะแต่พูดถึงแอปเปิลในยังไงก็ส่วนมากเขามีอยู่แล้วแต่พรุนนะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่แอปเปิล ก็เลยไม่ได้คิดถึงแอปเปิลนะคิดถึงแต่ลูกพรุน เก็บแต่ลูกพรุนไปให้ผลสุดท้ายเขาไม่มีสวนอุ้ยเขาพากันดีใจมากเลยที่ยายเอาลูกพรุนไปฝากเขานะทุกคนเลยดีใจมากเลยเนาะ แต่ว่า ยังว่าแหละถ้าเอาแอปเปิลไปก็ <coughs> เอาแต่ลูกแบบมันยังไม่สุกเต็มที่หรอก ยังไม่ถึงกับว่า ฝรั่งเขาไม่ชอบกินเปรี้ยวๆอยู่แล้วแหละคือ ไม่ถึงกับว่า กินแบบ หวานมากไปแต่ว่าสำหรับทำขนมเค้กสำหรับทำแอปเปิลกวนอะไรเงี้ยพอดีเลยเพราะว่า มันต้องใส่น้ำตาลเข้าไปอีกเนาะ แต่สำหรับกินเปล่าๆมันยังแบบยังไม่สุกเต็มที่ ก็เลยยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเก็บแต่ลูกพรุนไป โอ้ยดีใจกันใหญ่เลย แต่ยายก็เวลาจำกัด เก็บได้ต้องแบ่งให้ข้างบ้านไปอีกเสียดายเสียดาย เสียดายเพราะอะไรเพราะว่า <laughs> จริงๆข้างบ้านเขาต้องมาเก็บเองใช่ไหม พอดี ยายเก็บได้แล้วข้างบ้านเขาโทรมา ที่ยายเล่าให้ฟังว่าเขาโทรมาชวนไปกินข้าวบ้านเขายายก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้เขาพอดีเขามาเก็บผลไม้บ้านยายมาเก็บแอปเปิลเขาบอกว่าจะเก็บลูกพรุนด้วย มันอยู่สูง ยายก็เลยแบ่งของยายให้เขาไป <laughs> บอกว่าเขามาเก็บแอปเปิลได้ตะกร้าหนึ่ง10 กว่ากิโลมั้งก็เลยลูกพรุนบอกว่า ยายก็บอกไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวยายเอาไปให้เขาตอนเย็นเพราะว่าไปกินข้าวบ้านเขาก็เลยเอาแต่เขาบอกว่าไม่ต้องเอาตอนเขาโทรมามันกระชั้นชิดก็บอกไม่ต้องเอาอะไรมาหรอกเขาจะพูดอย่างนั้นนะแต่เราก็ไม่ไปมือเปล่าหรอกจะเอาแต่ลูกพรุนไปให้อย่างเดียวก็กระไรกระไรอยู่ก็เอาไวน์ไปให้อีกขวดหนึ่ง <laughs> เนาะ นั่นแหละ เนี่ย จะถามแฟนยายว่าข้างบ้านมีพี่น้องกี่คน แฟนยายก็บอกว่า น่าจะเท่าโน้นน่าจะเท่านี้นะไม่แน่ใจ ยายก็ไม่ค่อยกล้าถามเนาะเพราะว่า พอเหมือนกับว่าเนาะคนอื่นเขาไม่ถามเราจะไปถามได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังว่าแหละ ฝรั่งเขาแบบ ยังไงอะ สักกิโล2 กิโลอะไรเงี้ยเขาถือว่าเยอะของเขาอยู่แล้วแหละเพราะว่า เขาซื้อกินเขาก็ซื้อแค่1 กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะพอได้สัก2 กิโลอะไรเงี้ยเขาก็ ไม่ได้คือเขาไป ทำขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เห็นพูดกันใหญ่เลยจะทำขนมเค้กพรุ่งนี้จะทำขนมเค้ก ไอ้นั่นมากๆเลย ไอ้ดอกไม้ใหญ่นะ ดอกไม้จัดแจกันนะ ชมใหญ่เลยชอบ บ้านเขามันไม่มีที่ปลูก พอเราเห็นเขาชอบเห็นเขาแบบ สนใจเห็นเขาชอบอย่างนั้นเราก็ดีใจเนาะ พรุนเนี่ยให้ไป4 คน 5 คนกับข้างบ้านคิโลยายเก็บแค่ เก็บคนเดียวนะ <laughs> 4 คน 4 คนไอ้5 4 คน 4 5 คน พรุนอะ ขนาดกินข้าวอิ่มแล้วนะเพื่อนๆดูสิ มันอร่อยนะ เห็นไหมกินข้าวเมื่อกี้ เราจะไปถ่าย อยากจะไปถ่ายตะวัน ให้ดูนิดนึงเนาะ ว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะได้ดูนาฬิกานี่มันมองไม่เห็นจะถ่ายดูนิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนั้นเอาตะกร้ามาถึงบ้านแล้ว ยายจะไปถ่าย <laughs> หนาว <laughs> เดี๋ยวยายจะกลับกล้องให้ดู 1 ทุ่มครึ่งนะ นี่นะคะ 1 ทุ่มครึ่งแล้วยายจะ ไปให้ดูแค่ตะวันตกดินนิดนึง ว่ามันเร็วมากเลย โอ้ผ่านมาเมื่อกี้ เห็นเห็ดดอกเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย เห็ดพิษโอ้ยเพื่อนยายไปเก็บเห็ดมาวันนี้เอามาอวด เห็ดเริ่มออกแล้วเพื่อนๆเห็ดเริ่มออกแล้วแต่ยายไม่มีเวลาได้ไปนะเห็นไหม นี่นะคะ 1 ทุ่มครึ่งเห็นปะ มันเร็วมากเลย นะนี่ไอ้นี่ก็เริ่มสุกแล้วนี่ เซรั่มยังใช้ไม่หมดเลยเซรั่มเอาไปทำชาไว้กินหน้าหนาวเดี๋ยวเอาไปทำชาเดี๋ยวมาเก็บกัน ผลกุหลาบผลกุหลาบนี่นะคะ 1 ทุ่มครึ่งก็ยายอย่างที่บอกจะโกหกทำไม 2 ทุ่มก็มืดแล้วเนี่ย เนาะ อันนี้ก็ องุ่นนะคะนี่หลังจากกินแอปเปิลก็องุ่นมันเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ ป่ะแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะ นี่ดูมันเหลืองนี่ แค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่าองุ่นหวานเนาะนี่ ดูดิ ดู โอ้ยมากินไม่ลงละ อิ่ม เฮ้ยกีวีวันศุกร์เดือนนี้นี่นะ September เดือน 9เดือน 9นึกโอ้มาเดินมาเลยสุกหรือยังยัง ทำไมยังไม่สุกอ่ะ ยังไม่สุกเลย September กลางกลางเดือนมั้งฮะเดือน 9มันสุกเดือน 9ยัง ไม่สุก ไปเพื่อน ไหนล่ะเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่ ลงไวแท้พรวดพราดแท้ พรวดพราดพรืบถึงดินแล้ว คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า